ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเป็นว่ามาต่อจากวันก่อนวันก่อนมาจบลงตอนที่มีความรู้สึกตามคำสั่งของะ่อปว่าท่านบอกว่าเวลาจะเรียนกับท่านต้องเรียนอย่างคนโง่นี่อาราลชีเขาฟังตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาคงไม่ชอบใจ แต่อย่าลืมความหมายท้าว่าคำว่างโง่ก็คือว่าถ้าฉันสอนแบบไหนแล้วก็ให้ทําแบบไหนจะต้องทําแล้วก็ต้องคิดในขอบเขตเท่านั้นการเรียนต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันตอนนี้ต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าวันที่จะทรงบรรลุอริเศกสัมมาสัมโพธิญาณ องแสวงหาพระโพธิญาณมาตั้งหกปีไม่มีผลแต่วันสุดท้ายองค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดสินพระทยว่าถ้าเรายังไม่ได้บรรลุอวิเศษสม,มาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะนั่งตรงนี้แล้วก็ไม่ยอมลุกเลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามที ชีวิตตินซียะตัดสายก็ตามถ้าไม่ได้มันลุไม่ลุก,กยอมันพังตรงเนี้ยนี่เป็นนั้นว่าปฏิัทาการปฏิบัติที่จะได้ดีเขาทํากันแบบนี้คือว่ามันเป็นมิชาของพระพุทธเจ้าที่ได้มาท่านได้มาด้วยจริยาแบบไหนเราก็ต้องใช้กําลังใจแบบนั้นแล้วก็ทําแบบเดียวกับท่าน เหมือนกับอาจารย์ผู้กินเหล้าเขากินเหล้าแบบไหนเราอยากจะเมาก็กินเหล้าตามเขาอาจารย์ที่เป็นหัวขโมยเขาก็โมยแบบไหนเราอยากจะเป็นขโมยก็ต้องขโมยแบบเดียวกับเขาและอาจารย์ที่เป็นอารัชีถ้าเราอยากจะเป็นอารัชีล้วก็ดูปฏิปทาของอารัชีที่ไม่มีความดีไม่ไอายเดาความชั่ว ทำตัวเป็นศัตรูกนชาตศาสนาพระมหากษัตริย์โบราณชนชาวไทยถ้าเราอยากจะเป็นอรชีกับเขาก็ต้องทำแบบเขาถ้าเราอยากจะดีอย่างพระพุทธเจ้าก็ต้องเอาดีตามท่านคือปฏิบัติตามท่านเป็นนั้นว่าในเมื่อท่านาชีวิตเป็นเดิมพันคืนนั้นไม่ทันตลอดคืนท่านก็ได้รบรรลุอวิเศษสัมมาสัมพุทธญาณในหลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหมือนกัน เราจะยอมาตายดีกว่าปฏิบัติไม่ได้ผลหรือว่ายอมตายดีกว่าฝืนคําสั่งสอนของครูบาอาจารย์เห็นไหมนี่จำไว้นะอมบันดารัชีทั้งหลายนะ่ากลัวาจารยเขาจะสอนมาแบบนั้นอยากจะรู้ว่าใครเป็นอาจารย์เขาเขาบวชเข้ามาแล้วก็ถือว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่อาจารย์เขาก็มีอาจารย์ดีเอ้า เอาเวจีจะได้เพิ่มจํานวนคนไม่งั้นมันจะขาดอัตราไปต่อกันไปจากวันก่อนวันก่อนจบลงตรงนั้นนี่มาตอนนี้มาฟังท่านก็เต็มใจรับเต็มใจรับกับท่านเพราะว่าไอ้เรื่องการรับคำสั่งและรักษาคำสั่งอันนี้มันเป็นปกติมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าแม่กับยายนี่ท่านมีกระเบีายาสิท์คือไม่เร็ว แต่หากว่าฝ่าฝืนมา่อไรก็โดนกระบียาสิ์ทธิจาัดก,การทันทีเป็นว่าพอรับคําแนะนำจากหลวงพ่อคิดว่าเออไม่หนักใจเรื่องนี้เรื่องเล็กอันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านแม่ท่านยายที่ท่านฝึกให้รู้จักเป็นคนมีระเบียบวินัยนมาตั้งแต่เล็กทั้งนี้พ่ออะไรเพราะว่า ถ้าหากว่าไม่อย่างนั้นแล้วก็ความหนักใจมันจะเกิดขึ้นเป็นดันว่าคุยกันต่อไปอต้งสือตั้งตอนไหนเมื่อฟังท่านแล้วก็ไม่มีอะไรหนักใจเลยได้ทํามาตั้งแต่รู้ภาษาคนนะ่สื่อไว้กันนะพอรู้ภาษาคนแม่ก็ยายก็ใช้กับเบียสิทธิ์เป็นประจำไม่เคยขัดคําสั่งที่ประกอบด้วยเหตุผลอย่าลืมนะ อย่าลืมนะเป็นเด็ดอาศัยเหตุอาศัยผลเวลานี้เป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่ก็ยังอาศัยเหตุอาศัยผลการที่ไม่มีเหตุไม่มีผลของคนีห่ผมผ้ากาสาวพัดซึ่งทำกเรามาใช้เวลาสี่สิบปีเสร็จนี่เรานั่งดูคอยดูว่าเมื่อไรเขาจะดีแต่ได้ว่าทำสิ้นเงินเป็นร้อยๆล,ล้านความดีสร้างคนให้มีความเข้าใจ ให้ตั้งอยู่ในศีลในธรรมตั้งอยู่ในศีลห้าศีลแปเจริญสมถาวิปัสสนาทำใจให้ปราศจากความชั่วมากขึ้นแต่แต่ว่าเจ้าคนที่ไม่มีเหตุมีผลมันเคยมารุกรานตอนนี้ไปขอประกาศว่าอย่าเสือกเข้ามานะจะไม่ให้เกียรติใครเรื่องการปูพรมให้เป็นพิเศษจะไม่มีในที่นี้ถ้าต้องการจะถือว่า เจ้าหนีเนะี่ยเป็นคนที่ไม่เคารพในพุทธศาสนาติดอยู่ในโลกธรรมเพราะนั้นว่าประเพณีเราก็ไม่เคยขัดเรารู้ตั้งแต่รู้ภาษาคนไม่เคยขัดคําสั่งที่ประกอบด้วยเหตุผลนี่เหตุผลนะแต่ได้ว่าคนที่ไร้เหตุไรผลถ้าสั่งงานก็มักจะพบสอกกลับที่คาดไม่ถึงทุกรายนี่ตอนนี้ทํางานจนไม่รู้จนเป็นที่รู้จักกันในวงงานที่ทํา เขาก็เลยหาว่าฉันบ้าบ้าเนี่ยตอนนั้นเขาหาว่าฉันบ้าเขาบอกไอ้โต๊ะคนบ้าเนี่ยใครจะย,ย่องเข้าไปนะไอ้โต๊ะบ้าบ้า,บานี่ใครจะเข้าไปก้าวไกลแต่ขืนสั่งนอกเหนืออำนาจเมื่อไรเป็นเจดดีทันทีนั่นก็คือชักปืนไล่ยิงแม่มเลยเอาเส้นไหลๆไหมันบอกว่ามันเป็นนายแต่มันเมามาสั่งงานสั่งงานนอกอำนาจ สิ่งที่เราจะต้องการนั่นก็คือที่จะโต้อตอบไม่ใช่ปากใช้ปืนชักปืนมาไล่ยิงเราเฉยๆเป็นนั้นว่าเขาบอกว่าจบไปยุ่งมาไอ้บ้าเนี่ยมันไล่ยิงาง่ายๆแต่ไม่เคยคืนชักปืนไมาทันยิงพอไม่ทันยิงเจ้านายก็ถอดความเป็นนายออกกลายเป็นขี้ข้าถูกไล่แต่เบิดเปิดเปืนเข้าห้องตึกระเข้าปิดประตูลงกรอนนั้นเล่นใช้ไล่ ไอ้นายอย่างนี้มันจะเป็นนายคน่องนายหมายัางเป็นนายไม่ได้นะมันไม่เคารพใน,นระเบียบวินัยหมาไม่ยังเคารพใน,นระเบียบวินัยเป็นเขาบอกว่าใครจะเข้าไปนะจะเข้าไปยุ่งกับไอ้คนบ้าความจริงเ็าหาว่าฉันบ้าแล้วก็เพื่อนฉันก็บ้าด้วยก็เพราะฉันบ้าแบบมีระเบียบวินัยก็เลยสบายใจไม่มีใครก,กล้าเขายุ่งเข้ามาแล้วก็กางมีนัยดูนี่ระเบียบวินัยไปนี้เพื่อนเอ้ย ถ้าแ,แกขืนทําแบบนี้ฉันต้องมีความผิดเพราะขัดกับอาเพราะว่าละเมิดวินัยนเพราะแกสัง่งฉันก็ต้องถูกออกและติดตารางฉะนั้นก่อนที่ฉันจะออกก่อนในฉันติดตารางแกก็ต้องตายก่อนเราะการติดตารางถูกออกเพราะการฆ่าแกตายมีศักดิ์ศรีกว่าการละเมิดระเบียบวิน,นัยนี่ความจําไม่นะอารัชีทั้งหลาย ยำไว้เรานิ่งให้ท่านฟังดูท่านมา4ี่สิปีเสษต่อนนี้ไปเราจะไม่นิ่งและเราจะสู้ทันไป็นะว่าพวกเราบ้าฝ่าฝืนระเบียบวินัยไม่เป็นนะไม่กล้ายุ่งไอ้พวกบ้าแล้วฝ่าฝืนระเบียบวินัยก็เลยไม่กล้ามาจะมียศชนไหนก็ตามถ้าจะมาเขาก็มาดีอ๋อคาสั่งตามระเบียบวินัยดีถ้าออกคาสั่งมาตามระเบียบวินัยรับรอง ถ้าเพื่อนทำงานสามวันเราพวกเราหนึ่งวันเสร็จงานมากหนึ่งวันทำมันแค่ไม่ถึงเที่ยงเสร็จเสร็จแล้วก็นอนเป่าคลุยร้องเพลงสบายแล้วไม่อู้งานแต่เมื่อฉันมีรมบ้าๆบ้าระเบียบอยู่แล้วนี่นะพอท่านบอกอย่างนั้นจะมมีอะไรเป็นเครื่องหนักใจทุกคนยอมรับอย่างไม่มีอะไรหนักใจเลยเรื่องเล็ก เรื่องเล็กๆหลวงพ่อปานท่านเห็นนะท่านก็นยิ้มแต่ท่านก็บอกว่าพวกเธอนี่มันเข้มแข็งมากท่า,าคนควรจะบอกว่าพวกเธอนี่บ้ามากไม่ยักบอกอย่างนั้นหลวงพ่อแปลกจริงๆเพราะพวกเธอนี่มันเรื่องมันเข้มแข็งมากเอเรื่องจะลงไปในเขียดนรกจะขึ้นไปสวรรค์ จะขึ้นไปพรหมโลกเธอจะปฏิบัติกับฉันได้ไม่เกินสามเดือนเป็นอย่างช้าโอ้โหคำนี้เองอยากจะโดดตึกตายซะเลยดีใจนะไม่จะเสียใจไม่เกินสามเดือนเธอไปได้ไม่ช้าไม่เกินสามเดือนอย่างช้าสามเดือนได้สบายสบาย,บายแหมตอนนี้มันปลื้มใจลืมเลยลืมนึกถึงอินโหนทั้งหลายหน้าตาสวยๆลืมหมด เราใหญ่บ่อยพอเห็นนั่งฟ้ากระโดมมันเจ๋วคนดีสวยที่สุดแต่งตัวสวยที่สุดหน้าตาสวยที่สุดผองใสที่สุดนั่งใกล,ล้รูโหลพหางแม่นึกว่าคนนี้เป็นใครถ้าไปเป็นธิวดาได้แม่หน้าก็ยังต้องขอแต่งงานอ,อตอนหลังมาลูกเข้าถึงไหนได้แม่อย่าถูกตบตายสิ ท่านนั่นคือท่านอนดีตท่านเป็นแม่แม่ท่านถึงได้มาลูกหลูกหางอย่างแม่เป็นนั้นว่าพวกเราทราบนะท่านบอกท่านบอกกับพวกเราพวกเราก็ทราบท่านเมื่อไม่ใช่ทราบาเมื่อท่านพูดแบบนั้นก็ดีใจดีใจต่างคนต่างกราบท่านและขอเรียนท,ทันทีจะเอาเดี๋ยวนั้นนะจะเอาเดี๋ยวนั้นเลย แต่ก็บอกว่านี่ลูกกูหลานกูเอ้ยเองนี่ยสามสี่คนนี่นะสี่คนดีกันเองได้เรียนได้นะลูกนะไอ้เรื่องเรียนมันขอไม่ยากนะรับรองว่าลูกทําได้แม้กําลังใจชื่นบัท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มเสียงท่านเพร้ะมากแต่เสียงไม่บ้าบ้าบาบ,าบ,าบามา,มาแตมาอาแตมาความจริงมาก่อนก็เสียงไม่บ้านะ แต่แต่ถูกไอพวกอลาชีขงมเหงน,นี่ชัดจะต้องบ้าซะแล้วเมื่อก่อนมันบา้ามาทีมันบ้าน,น้อยตอนนี้ขอบ้าให้มันเต็มตัวมันจะตายแล้วนี่จะตายเพื่อจะบ้าเพื่อทรงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ทรงอยู่แต่ว่าจะไหวหรือไม่ไหวก็สุดแล้วแต่วัสนาบารมีของคนชาวไทยว่าชาวไทยจะรักความเป็นไทยหรือจะรักความเป็นทาส ตรักความเป็นทาสก็คบกับไอตัวจังไรอรารชีทั้งหลายเหล่านั้นก็แล้วกันไม่ชาหรอกเพื่อนคือไอดับแง่ทั้งหลายมันก็ข้ามมาเป็นเจ้าหัวใจของท่านบ้านของท่านทีนท่มีอยู่มันจะไม่มีทางจะได้อยู่อยู่ในดูในลาวในเขมรเขาเข้ามาเขาก็ขึ้นบ้านไล่าของบ้านลงชอบใจไหมล่ะเจ้าพกอรารชีทั้งหลายเนี่ยมันได้รับค่าจ้างรางวันมาจากไรโพนีย ได้เงินมันเบาเงินเมาเงินแล้วก็บอกก็ให้อำนาจมันมาอำนาจจะลืมอรารัชีคือใครไม่ได้บอกชื่อถ้าใครโผล่หน้าเข้ามาใคร้างคือไอ้คนนั้นไปนอรารัชีเป็นคนทําลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้พีนาศไปเอาคุยกันต่อไปวันแบบนี้เราอ่านหนังสือธรบมดิสอนธรรมะ แต่ว่าถึงแม้จะสอนธรรมะสอนให้เกิดความสามัคคีกันเนี่ยมันจะผิดไหมแม้ว่าจะพูดหนักไปมันต้องพูดตามอธัธยาศัยของคนคนมันมีนิสัยอยู่สองอย่างคือหยาบกับละเอียดเวลานี้คนทนี่มีนิสัยละเอียดก็จงอย่าฟังเพราะว่าจะพูดกับคนที่มีนิสัยหยาบที่มันทำลายชาติาศาสนาพระมาหากษัตริย์กับพงชนชาวไทย คุยกันต่อไปว่าตั้งแต่ผมยังเยาวเอานี้มันเยาวแต่แต่ว่าท่านบอกว่านี่ไอ้หนูลูกลูกกูหลานกูเอ้ยแม่เองสามสี่คนนี่ดีจริงๆนะลูกนะมีความเข้มแข็งนะแม่พอยอเข้าแล้วยิ้มยิ้มไอ้คนมันก็บายยอเป็นของธรรมดามาได้อ้ยแต่ว่าลูกเรียนนี่นะ มันเรียนได้แน่พ่อรับรองว่าลูกสี่คนเนี่ยไม่เกินสามเดือนนะลูกนะสามเดือนเนี่ยมันเป็นอย่างช้านะลูกนะย่างช้านะ่ะสามเดือนถ้าถึงสามเดือนถือว่าเธอเรียนช้าที่สุดแต่แถ้ว่าลูกเดี๋ยวพ่อจอะพูดให้ฟังแต่ลูกนะผมมันยังยาวอยู่นะลูกนะไอ้ผมยาวนี่มันเรียนไม่ได้เออ ก็อะไรผมมีสภาพเหมือนเขานะเออแปลกจริงนะแต่ว่าผมเนี่ยมันมีสภาพเหมือนเขาเธอมีสภาพเหมือนกระทิงเปลี่ยวอ๋อเหมือนเขาไหมเออควายแน่ท่านมายักบอกนะนั่นบอกว่าไอ้ผมเนี่ยเหมือนเหมือนกับเขาก็ทิงเธอมีสภาพเหมือนกระทิงเปลี่ยวแม่นี่ท่านเลี่ยงไปนิดนะท่านบอกว่าไอ้ผมนี่มันจะมีสภาพเหมือนเขา เธอมีสภาพมันควายบ้ามันถึงจะถูกนะมท่านเลี่ยงไปสนิดไม่ตรงเลยต่อถ้ามันตรงเมื่อกะทิ้งเปลี่ยวตัวเมามันมีอนุภาพมากยังมีเขาอยู่แน่ทำกรรมาฐานเอาดีไม่เอาดีได้ยากเอาเรอสิมามแม้ท่านไปบอกไอ้ควายบ้าตัวเมามันยังมีเขาอยู่ ทำไก็ธรรมดาดีได้ยากมันทำไมยากว่าอย่างนั้นไหม่วาจาท่านสุภาพผมวพ่อท่านสุภาพมากท่านไม่สุภาระเกะกะอย่างผู้โพดแต่อนี้มันจําเป็นนะเมื่อก่อนนี้ก็สุภาพแต่เดี๋ยวนี้มันสุภาพไม่ไหวซะแล้วมันกระทบกระทั่งด้วยการทั้งปวงแต่ไม่ใช่โกรธเรื่องส่วนตัวไม่โกรธรับรองถูกเขาด่าไอ้บ้าเนี่ยมันด่ามาท่นนสือไม่รู้กี่สิบฉบับ ขี้เกียจตอบมันเฉยๆไว้ผลที่สุดก็บอกว่าลำคาคมาบอกนี่เธอยังเสพกามอยู่เธอจะไม่รู้เรื่องของพระดียังไงไอ้นนท์มันอยู่ที่นนท์อำเภอฝางจังหวัดชหม่ต่อมามันไม่พอใจเลยมันเขียนด่ามันนังสีคนพลโลกแล้วก็ช่างมันไปเลยถ้ามันด่าเรามันก็ไม่ถูกเราเราไม่ได้รับแต่ว่าจะไปด่าพราะพุทธเจ้าคนนะ ถ้าด่าพระพุทธเจ้าเขาเมื่อไรก็เมื่อนั้นน่ะไม่ช้าเราสิ้นลมปราณตายหาเองไอคนประเภทนี้ตายไปเยอะแล้วอย่าจยรู้ว่าทำไมยังตายมันไม่อยากคนเกิดแก่เจ็บตายตายไปเองอ่ะตายตายหรือไม่ตายคนที่มีความประมาทในความดีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าปปามาโทมจุโนปทงัง คำประคนคพ้นที่ประมาทก็เหมือนกับคนตายแล้วคือตายจากความดีวันเชียเวจีมหานรรเขามีจะไปโต้ไปตอบมันเลยมีคนหลายท่านส่งหนังสือที่ได้บ้าที่เขียนมาบอกก็โต้ตอบเขาบ้างเรจะไปตอบมันมันบ้าไอเราบ้าขนาดนี้นะมันยิ่งบ้ายิ่งกว่าเรานี่มันไปตอบมันเข้าเราจะเพิ่มบ้ามากขึ้นนะพอพอพอไม่ต้องไปโต้ตอบเขาไม่ใช่มันตาย ดูต่อไปวาจาของฉันมันศักดิ์สิทธิ์ไอคนนี้แช่งให้ตายหมดทั้งโลกก็ได้นับตั้งแต่วันเกิดมาจะต้องแช่งไว้ทุกคนมาจงมีอายุอย่าเกินสองร้อยปีรับรองวาจานี้ศักดิ์สิทธิ์ไอคันมีใครอยู่เกินสองร้อยปีเราก็สวยมันมีที่ไหนไม่มีมันตายมันเองสบายๆเอาคุยกันต่อไปว่าไงลืมฉันแล้วทำวาย,ยัางไง ท่านบอกว่าไอ้คนที่มีเขาก็ทิ้งเปลี่ยวที่มีเขามันเจริญกรรมฐานเอาได้ยากและก็ภาระของเธอก็มากเธอจะต้องตัดสิ่ก่อนคืนหนึ่งโกนผมเอาน้นแนเอาเข้อแล้วสิตอนนี้โดนเข้าแบบท่านพุทธโครสาจารย์โพรเจนาในพิสุทธิมรรพระอรหันต์ท่านไปทรมานพนุทธสุด แอะท่านอยากจะเรียนต่อท่านบอกเรียนได้แต่ต้องบวชเอาห่อนแล้วนี่โดนเหมือนกันตอนนั้นไม่ยักรู้ฮะเอ้าตกลงฟังกันต่อไปบอกออหนังสือเล่มนี้ถ้าเขียนใหม่ก็สามเล่มย้อนนิดว่าเธอต้องตัดเขาเสียก่อนคือโกนผมไม่ท่านดีว่าท่านบอกว่าตัดเขามันสูง บอกยังตัดเขี้ยวซะก่อนว่าไอหมาเห่าเก่งกัดเก่งแบบเนี้ยมีเขี้ยวดมันยุ่งแหมเออทรไมยักว่าอย่างนั้นอย่างนั้นก็ถูกว่าเป็นงัวนี่งัวมันไม่มีเสียงฮ่อดมันแล้วว่าเป็นควายควาย,วายมันก็จะเบิงบ่งเบิ่งลองด้วความจริงสภาพของเรามาเป็นหมานี่ท่านพูดผิดนะแต่ว่าท่านคงอย่าเกรงใจท่านสุภาพหลวงพ่อท่านสุภาพมาก ก็เธอต้องตัดเขาเสียก่อนคือโกนผมโกนผมแล้วเข้าวัดบวชเป็นพระในทยายะเรียนนะแหมเหมาะจริงๆเออเอาตอนนั้นมีแง่งเขาอยู่นิดเอามีเงินเดือนร้อยสิบบาทเออเอาใช้ได้แง่งอะไรก็แล้วแง่งอะไรก็แลวกันเดือนร้อยสิบบาทแล้วเ,เมื่อบวชแล้วไม่เกินสามเดือนฉันรับรองมาเธอสี่คน ไปเที่ยวสวรรค์น,นี่ตามสบายสบายแล้วก็ลงนรกเอ๊ะถ้าลงนรกจะอยู่เลยจะแย่ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวพรหมโลกก็ได้แบบสบายสบาย,บายนะอรารัชีเอย๋ยอรารัชีเอย๋ยที่มีความรู้ไปได้ไหมไอ้หนูเวลานี้เด็กอนุบาลก็ไปได้แล้วนะเด็กผู้อนุบาลผู้หญิงผู้ชายคนแก่คนเฒ่าผู้ไดปัญญาเขาเป็นด็อกเตอร์เขาไปกันได้แล้วนะ ไอ้หนูที่สอนเขาเปล่าเปล่าเปล่าเน่ยไปได้หรือเปล่าไอ้หนูเอ้ยรู้สึกตัวใช่ไหงนะว,งว่างๆจะให้เด็กไปสอนเป็นนั้นว่าเมื่อรับคำสั่งคณะอนฉันก็ยิ้มสดชื่นไปตามๆกันรับรองท่านว่าจะบทแล้วก็จะยอมบทเรื่องอาชีพไม่มีอะไรความจริงอายุ20่สิวปีกว่ามีเงินเดือนร้อยร้สิบาท เรื่องแบบประเภทไหนไม่ต้องพูดกันเป็นนั้นว่ามันกําลังโก้ตีตอนนั้นเนึ่งความโก้ไม่มีไม่ต้องการต้องการอย่างเดียวคืออยากจะเจอนางฟ้าสักหน่อยอยากจะได้ผลตามที่ต้องการเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์เที่ยวพรหมโลกฮมันโก้พระท่านเทศให้ฟังนะท่านไปไม่ได้นลเรจะไปมันได้ เพราไม่จําเป็นจะต้องอาศัยอาชีพเดิมถือไม่ใช้อาชีพไม่แปลกให้เงินเดือนร้อยสิบาทเรื่องเล็กเพราะว่าถ้าไม่ทํางานเงินเดือนเราก็ไม่กินก็ชาวไร่ชาวนา,นาเขาไม่อดตายก็คิดในใจว่าถ้าเราศึกอาชีพเก่าเขาไม่เราทําแล้วก็ทําสวนกินตามเดิมมีทั้งสวนทั้งนา ไม่เห็นจะแปลกก็คนที่เราเกิดไปที่เราเรียนไปได้ไปทํางานได้ไอ้เงินในสวนเงินในนาแต่ในเมื่อเราสิกออกมาแล้วอาชีพเดิมเขาไม่ทําแล้วก็เอาไอ้เงินเก่าสมบัติเก่าของเราใช้ตามเดิมไอ้ทําเงินเดือนนี่มันปีสองสามปีเท่านั้นเนาไมัของใหม่ๆเรื่องเล็กคุยกันต่อไปก็คุยที่ดินของเรามีเรามีสวนสวนของยาย สวนเอ่อสวนอะไรเนี่ยที่ดินก็ที่ดินก็มีสวนของยายก็ไม่มีอะไรหน้าวิตกเป็นว่าเราเป็นว่าเรากับท่านรับรองว่าจะบวชแน่นอนนะเรารับรองกับท่านว่าจะบวชแน่นอนนะตอนป่วยในเขียนสือไม่ขาดไปเยอะตอนเดือนกรกฎาคมพศสอง0เป็นเดือนบวช ไม่ใช่นะความจริงบวชก่อนนี่เผลอไปนะเนี่ยเผลอไปนะมันต้องบวช2,470เท่าไรก็มั้งอันี้ตอนนั้นป่วยจำอะไรไม่ได้เฮาถทางมันจำพศก็ไม่ได้หมดเดือนที่ตกลงกันเป็นเดือนเมษายน2,480ว่าไปตามสือแล้วก็นึกใหม่ออกไอ้ตอนนั้นมันป่วยก็ว่าส่งไปอาชางมังเถอะ ตกลงกันแล้วว่าท่านแจกนะเมื่อพอตกลงว่าจะบวชนะพอเริ่มตกลงจะบวชท่านก็แจกวิสุทธิมัคเอางนว่าแจกวิสุทธิมัคสมาธินีเทศคนละเล่มเหมือนก็ท่านเตรียมไปเลยฮนะนี่เหมือนก็ท่านเตรียมไปให้เลยเอางัดมาเลยมีเดียวนั้นไม่ได้ไปซื้อเอาครบสี่เล่มใครอ่านให้เข้าใจแต่บอกจงอ่านเดือนนี้ให้เข้าใจ เดือนมิถุนาเนะี่ยท่านให้อ่าตอนนั้นเป็นเดือนเมษาแต่บอพอเดือนมิถุนาไปซักซ้อมความเข้าใจกับท่านทิวัดเมื่อท่านสั่งแล้วก็เวลาว่าเวลาใกล้ทิบสี่นอถ้าก็ลาที่ไปชมุมกลับพูาวชันก็กลับนับ้นแ,แต่รับหนังสือวิสุทธิมากมาก็าพยายามอ่านหน,นังสือนี้ต้องพยายามอ่านจริงจริง อ่านรู้เรืกอกมันยากมากแท้ๆภาษาฉันไม่ภาษาพระฉันก็ไม่เข้าใจมาก,ก่อนและก็เลยแถมเกลียดพระทีมบทแล้วชอบอดรู้อดวิเศษแต่เทศสอนชาวบ้านเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสวรรค์เรื่องนรกแต่ว่ตตัวท่านเองเมามันดูไม่ได้เลยแล้วก็เป็นพระแล้วกว็ยังบ้านลาบอยากร่ำรวยอยากสวยงามอยากมียศ อยากให้ชาวบ,บ้านเขาชมเมื่อเทศแล้วถามวาสวรรค์นรกท่านไปเห็นหรือเปล่าแต่ก็ตอบไม่เห็นไม่เคยทําให้เห็นตามที่เทศเนี่ยทเทศสอนชาวบ,บ้านแต่ว่าเที่ยวสอนคนอื่นเขาไอเราเห็นมาเองก็ดันมาหาว่าเราโกหกพกลมบ้าๆบอๆนี่แต่ว่ากล้าหลงทําไปก็จะบ้านะ นี่ถ้าหลงทําไปก็จะบ้าแก้ไม่หายนี่บอกว่าไอ้ทำเห็นสวรรค์เห็นนรกมันจะบ้าเนะถ้าบ้าแล้วไม่แก้ไม่หายเขาว่าอย่างนั้นไอ้พระไดยาระยาแบบนี้มันทําให้ฉันไม่ไหวพระฉันเกลียดไอ้พวกบ้ารวยไอ้พวกบ้ายศไอ้พวกบ้าสนเสรนไอ้พวกบ้าสวยถ้าเป็นพระมันต้องละ นล่วเป็นพระเขาสอนให้ละดันเสือกมาเกาะนะแล้วเกาะเลวเสือมันจะเกาะดีเมื่อเลวเมื่อ,อีกเขากับเราจะว่าเลวเท่ากันมันก็ไม่ได้เลวเท่ากันนก็แถมวันดีแถมฉันดีกว่าที่เห็นหลวงพ่อองค์ยิ้มอะไปนะว่าไอเขากับเรายอดเบลเลวเท่ากันมันก็ไม่ได้นะก็ไอตานั่งเก์เลวกว่าเราตอนนั้นแต่รู้สิว่าไอเราก็ยังเลว เห็นน้พ่อยิ้มได้ไปนรกก็ได้ไปหาท่านลุงก็ได้อยากจะเห็นอยากจะรู้เรื่องนรกตรงไหนก็ได้เมื่อคนเมื่อคนสอนมีความสามารถไม่เท่าฉันหมท่านพระที่มาเทศแล้วก็เขากลเลวกว่าฉันเอาผ้ากาสาวัดมาคล้องบางท่านก็ลงเวจีไปแล้วฉันจะไหว้จะกรลบ ให้เสียศักดิ์ศรีเพื่อประโยชน์อะไรตามังศีนะหาทำอาหาทำไมตตำแหน่งเจ้าคุณนะ่ะหมายความว่าในตอนนั้นมีความรู้สึกว่าไอ้เจ้าคุณมันลงอเวจีไปแล้วเอามาทำไมใครเป็นเจ้าคุณดีไม่ดีมันลงตางมันเป็นแถวแถวก็ไดนะ้ตอนนั้นมีความรู้สึกอย่างนั้นพระบ้านในยศแต่ว่าเวลานี้ที่ทันดีมีเยอะนะอย่าลืมไปนะที่เจ้าคุณดีอย่าเดือดร้อน แต่ว่าเจ้าคุณเลวจนเดือดร้อนไปตามอธัธยาศัยเจ้าคุณเขาไม่เลวแต่อคนที่เป็นเจ้าคุณมันเลวที่ว่าท่านดีมีทมไปที่ดีจริงๆทําไมอดีจริงๆทําไมไม่กันนรก,กได้ที่พวกเจ้าคุณองนั้นน่ะเจ้าคุณที่ตายไปก่อนถ้าเจ้าคุณดีเจ้าคุณมันต้องไม่ลงนรกสิน่าเสือกลงอเวจีไปได้แล้วก็เป็นอะไรก็ลงนรกอายศถาบรรดาศักดิ์ ก็อย่าเป็นเพื่อหอกเพื่อตะวักตะบวยอะไรเพราะฉันไม่สังคมกับพระที่ไม่ถูกใจฉันฉันก็เลยไม่เคยรู้ภาษาพระนี่เป็นโทษอันหนึ่งเมื่ออ่านวิสุทธิมรรคเข้าก็ชวนให้นอนหลับเสมอๆกว่าจะเข้าใจภาษาในวิสุทธิมรรคก็เลยหลายวันผ่านไปประมาณสิบวันพอจะเริ่มรู้ภาษากันบ้างเพราะว่าเวลานั้นขัตติการผู้ใหญ่มักจะมาจากพระท่านสอนให้ ท่านผู้ใหญ่บอกให้บ้างไปหาพระที่พอน่าจะไหวบ้างแล้วก็บอกท่านว่าพระสวะสวะพระจันไรฉันไม่ขอพึ่งบารมีดีไม่ดีก็จะเสียดแนะนำผิดเว้นไม่แต่หลวงพ่อปานแล้วก็มีพระบางท่านที่น่าเคารพก็มีอยู่ไปหาท่านไปหาท่านบนนี้ก็ปรารบพระโพนั่นแตฟันท่านบอกขาทุย ไอสัตว์นะรกพวกนั้นนะเนี่ยแกจะไปไหวมันเลยฉันรู้ลีลาของมันดีแทนนี่ปัญญาตากิเลสมันก็เพาะกิเลสเอาว่าไปนิจะจบยังไม่อยากจะไหวพระอื่นนอกจากว่าพระหลวงพ่อปานแล้วองค์บางองค์ที่ท่านดีนะไอเรื่องของกิเลสตัญหาอย่างนี้แหละแถมพระท่านก็นเป็นท่าของกิเลสตัญหาชิดด้วยก็เลยหมดที่พึง เป็นอันว่าวันนี้ก็ขอจบเป็นแค่เนี้ยรีบเชิอกับตายมาไปจวกพระสะสบายสบายแต่พระไม่ได้จวบจูกเฮียพระแปลว่าประเสริฐไม่เป็นไรท่านดีไอคนที่ไม่ดีมันไม่ใช่พระจะหาว่าเฮียก็ไม่ได้เฮียดีไม่ทําบาปไอเฮียเนี่ยนะไม่กินสัตว์เป็นกินสัตว์ตายเฮียเคยดา่าพระเทวทัต พระเทวทัตเคยห่มผ้ากาสาวพัทย,ยาจะกินเหี้ยอยากจะฆ่าเหี้ยเหี้ยเลยด่าว่าท่านห่มผ้ากาสาวพัต์เหมือนกับธงชัยของพระดหั r m แต่ว่าจิตใจของท่านเร็วกว่าเราซึ่งเป็นเหี้ยอีกเราเป็นเหี้ยก็จริงแหละแต่ว่าไม่ไม,ไม่คมเหงก็ไม่กินสัตว์เป็นนี่จำไหมนะพวกบรรดากาสาวพัทที่มีจริยาแบบพระเทวทัตจดจําไม่ด้วยช่วยช่วยกันจําอะไรที่ท่านดีจะเดือดร้อนนะ ท่านที่ดีจงอย่าเดือดร้อนใครเดือดร้อนนั่นคืออรัชีผู้ทํำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์บูรชนชาวไทยวันนี้ขอลาก่อนบรนดาท่านผู้ดีทั้งหลายและญาติโย,ยมผู้ทั้งหลายผู้รับฟังขอความสุข,ส,ขสวัสดิพ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี